Mirroring and labeling อันนี้มันเป็นเทคนิคหนึ่งเกี่ยวกับการ negotiation แล้วก็การเขาเรียกว่า social skill ถ้าแปลตรงตัวนะ mirroring and labeling mirroring mirror แปลว่ากระจก label แปลว่าฉลากหรือโภชนาการหรือว่าป้าย mirroring ก็คือการที่เราเลียนแบบสะท้อนกลับมานะครับ labeling ก็คือการที่เราตราหน้า การที่เราเอาป้ายไปแปะเขาประมาณเนี้ย คือถ้าแปลตรงตัวอาจจะดูงง หรือถ้าคุณผมแปลตรงตัวให้ก่อนเพราะว่าในอนาคตมันจะปะติดปะต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ไอเทคนิคเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยากเจรจาเก่งนะครับ เช่นเป็นอยู่ในกรมตำรวจที่แบบ เป็นคนที่ไปเจรจากับผู้ก่อการร้ายอะไรประมาณนี้ หรือว่าคนที่แบบฝึก social skill นะครับ อยากเป็นคนที่เขาเรียกว่า likable มากขึ้น แบบอยากให้มีคนรักคนหลงคนชอบมากขึ้น อยากมีเขาเรียกว่า social skill ที่มันดีขึ้นนะครับ Mirroring and labeling เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยได้อย่างมากเลย ทีนี้พูดไปคร่าวๆเนี่ยอาจจะดูฟังแล้วก็งงอยู่ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาให้นิดๆหน่อยๆแล้วกัน ยกตัวอย่างนะครับนาย A บ่นว่าไอ้เหี้ยช่วงนี้แม่งโคตรร้อนเลยกูแม่งยังหงุดหงิดเลยแม่งร้อนชิบหายแม่งโคตรน่ารำคาญเลยไอ้เหี้ยไอ้บีที่ฟังอยู่แบบขออ่านหน่อยแล้วกันนะผมก็ลืมเหมือนกันว่าผมเขียนอาหารไป <laughs> ไอ้บีเนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ยเชี่ยมึงเดือดเหมือนกันนะเนี่ยคือดูทรงคือมึงไม่ชอบร้อนใช่ไหมนี่คือการ labeling คือเรา label เขาว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศร้อนเขาเป็นคนที่ไม่ชอบความร้อน label ตราหน้า หรือว่าแปะป้ายไว้ว่าไอคนเนี้ยเป็นคนไม่ชอบความร้อน ไม่ชอบอากาศร้อนไอเอเนี่ยบ่นร้อนชิบหายไอ้เหี้ยอากาศมันโคตรร้อนโคตรเหนื่อยโคตรน่ารำคาญแม่งหงุดหงิดชิบหายเลยบีบอกเชี่ยมึงหงุดหงิดจังวะเพื่อนมึงเป็นคนที่ไม่ชอบร้อนใช่ไหมมึงไม่ชอบอากาศร้อนใช่ไหมเนี่ยคือเรา label ไว้แล้วว่าเขาเป็นคนไม่ชอบอากาศร้อนนะครับนายเอก็จะตอบกลับมาว่าแบบเออเหี้ยกูโคตรเกลียดเลยอากาศร้อนแม่งแบบคือแม่งทำให้กูรู้สึกเหนียวเหนอะหนะแม่งแบบกูเหนื่อยกูแม่งเพลียแม่งร้อนและแบบผดก็ขึ้นอะไรก็เชี่ยอากาศร้อนแม่งโคตรน่าหงุดหงิดอะโอ้ประเทศไทย 45 องศามึงบ้าเปล่าวะคือแม่งบอกว่า 40 องศาแต่ว่า feel like 45 องศาเงี้ยกูโคตรหงุดหงิดเลยแล้วพอร้อนแม่งแบบทำให้กูแบบ can't think straight อะแบบกูไม่สามารถแบบคิดได้แบบสมองกูไม่สามารถมีประสิทธิภาพได้ขนาดนั้นอะ <laughs> ยกตัวอย่างเฉยๆนะแล้วไอ้นายบีเนี่ยพอฟังเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าโหไอ้เชี่ยมันทำให้มึงสมองแบบไม่มีประสิทธิภาพขนาดนั้นเลยเหรอวะคืออันนี้คือการ mirroring คือเขาจบ sentence ด้วยเขาจบประโยคด้วยคำว่า มันทำให้สมองกูไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรอ่ะสมมติ เขาจบประโยคว่ามันทำให้สมองกูไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนายบีก็เลยบอกว่าโห ความร้อนเนี่ยมันทำให้สมองมึงเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเลยเหรอคุณไม่ต้องพูดอะไรมาเลยเว้ยคุณแค่พูด คำท้าย ของประโยคเขาหรือสิ่งที่แบบเป็น point หลักของเขาก็คือการ mirror นะครับคุณแค่สะท้อนสิ่งที่เขาพูดกลับไปนะครับนายเอก็จะบ่นเพิ่มแบบเออใช่เนี่ยมันทำให้กูไม่มีประสิทธิภาพเท่านั้นเลยเพราะว่าตอนกูอยู่อากาศเย็นนะมันจะเป็นอย่างนี้เยอะๆๆๆคือนายเอก็จะแพร่มไปเรื่อยๆ นี่คือตัวอย่างนะครับการที่เราบอกว่า นายเอเนี่ยดูเป็นคนที่ แบบพูดกับเขาเลยนะว่าเอ้ยมึงไม่แบบเป็นคนที่แบบไม่ชอบความร้อนใช่ไหมนั่นนี่นู่น มันจะทำให้เขาตอบเรากลับมาแล้วก็แบบทำให้เขาได้พูดมากขึ้นอีกนะครับเป็นการ labeling แล้วพอเขาพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอาจจะ mirroring โดยการที่แบบ นี่แหละไอ้พูดคำท้ายของเขาทำให้เขาพูดต่อเนื่องคือถ้าสมมุติว่าสถานการณ์เนี่ยคือการที่คุณกำลัง negotiation อยู่สมมติว่าคุณกำลัง negotiation กับผู้ก่อการร้ายการที่คุณ labeling การที่คุณ mirroring เนี่ยมันทำให้เขารู้สึก comfortable มากขึ้นทำให้เขารู้สึกแบบ รู้สึกว่าคุณเป็นมิตรรู้สึกว่าคุณเป็นพวกดีกับเขาทำให้เขาแบบสบายใจมากขึ้นรู้สึกแบบอยากคุยกับคุณมากขึ้นอยากแบบเปิดเผยกับคุณมากขึ้นทำให้มันแบบ มันต่อรองได้ง่ายขึ้นนะครับผมหรือถ้าเป็นการพูดคุยสังสรรค์สนทนา สร้างมิตรผูกมิตรเช่นมหาลัยหรืออะไรก็ตามนะครับมันก็จะทำให้คุณแบบ เป็นคนที่น่าชื่นชอบมากขึ้นนะครับเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบรับฟัง คุณดูคุยสนุกคือ การที่คุณแค่ถามเขาเฉยๆการที่ทำให้เขาพูดมากๆอ่ะมันทำให้เขาคิดว่าคุณเป็นคนคุยสนุกทั้งๆที่คุณไม่ได้พูดที่อะไรเลยคุณแค่ถามเขาส่วนเขาเป็นคนพูด อันนี้แถมทริคเล็กๆนะครับถ้าคุณอยากเป็นคนที่คุยเก่ง นะครับอยากมี social skill ที่มันดีขึ้นไปฝึกเกี่ยวกับการฟัง listening นะครับ เพราะว่าการที่คุณรับฟังการที่คุณ ถามฝึกเกี่ยวกับการถามให้เขาพูดเนี่ยการที่คุณทำให้เขาพูดได้มากเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้นทำให้เขารู้สึกไว้ใจคุณมากขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณมากขึ้นรักคุณมากขึ้นประมาณนี้แล้วกัน เชี่ย กำลังอ่านสคริปต์อยู่แล้วกูงงกูเขียนอะไรวะเนี่ยขออนุญาตแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวขอนั่งดูหน่อย อ๋อก็ผม ขอยกตัวอย่างของชีวิตประจำวันของผมแล้วกัน อ่ะพูดอันนี้คือ ยกตัวอย่างจริงเลยเนี่ยแหละ คือผมทำงานร้านอาหารเหมือนที่ผมพูดของที่ผมบอกบ่อยๆนะครับแล้วทีนี้ในร้านอาหารเนี่ยผู้หญิงเยอะ ที่เป็นเพื่อนพนักงานด้วยกันนะครับผู้ชายเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงแล้วผู้หญิงเนี่ยก็คือ ทุกคนนะครับมนุษย์ทุกคนถ้าคุณไม่ได้ฝัง ไอ้อะไรนะฝังยาคุมหรือว่า อะไรก็ตาม คือผู้หญิงทุกคนต้องเป็นเมนถูกต้องไหมทีนี้ คือด้วยความที่เราก็สนิทผมก็ค่อนข้างสนิทกับคนในร้านเพราะว่าก็อยู่มา 7-8 เดือนแล้วนะครับ ก็มีคุยเล่นกันบ้างหยอกหยอกย้อกันบ้างบางทีอยู่ดีเขาแบบผมหยอกไปอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบหงุดหงิดใส่มองตาขวางหรือแบบด่าหรือแบบ รุนแรงใส่อย่างเงี้ยคือผมก็แบบถ้าอยู่ดีๆเขามาทำงานใส่ผมผมก็แบบไอ้เหี้ย อาจจะเสียใจหรืออาจจะแบบกูโมโหอาจจะตอบกลับได้ แต่ถ้าผม ใช้ skill การ labeling นะครับ มันก็จะทำให้ผมแบบใช้ชีวิตง่ายขึ้น อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆของจริงเลยนี่แหละ ผมกับพี่คนหนึ่งเรา เล่นกันบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็คือมีสนิทบ้างนั่นนี่นู่น ปกติเวลาเล่นก็จะขำขันกันทั่วไป แต่ทีนี้มีวันหนึ่งผมเล่นปุ๊บแล้วเขาแบบดูหงุดหงิด เครียดแบบหงุดหงิดด่าใส่แบบตลกเหรอหรือแบบ แซะผมใส่อย่างเงี้ยผมก็แบบโอ้ยเหี้ยเป็นควยอะไรวะเย็ดแม่กูส้นตีนเหรอไอ้สัตว์แม่งเล่นไม่ได้ใช่ป่ะไอ้เหี้ยตอนแรกผมก็แบบคิดเงี้ยผมก็แบบหัวร้อนผมก็หัวร้อนแบบมันหัวร้อนขึ้นมาเว้ยคือผมก็ยังไม่ได้ด่าเขาคือไม่ขึ้นอยู่ในหัวผมแบบหัวร้อนแต่ก็พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่ แล้วไปไปมาๆผมก็เริ่มคิดแบบว่าอ๋อ หรือว่าเป็นเมนวะ <laughs> คือ get ว่าแค่การที่ผมแบบ label เขาว่าเป็นเมนคือเขาอาจจะไม่ได้เป็นเมนก็ได้เขาอาจจะเครียดงานหรืออะไรก็ตามนะครับการ labeling เนี่ย พอผม label เขาว่าเขาเป็นเมนหรือเขาเครียดจากงานหรือเขาแบบเจอเรื่องร้ายมาการที่ผม label เขาว่า อะไรแบบนั้นน่ะมันทำให้ผมแบบ กูโกรธน้อยลงเพราะว่าสิ่งที่เขากระทำใส่ผมเนี่ยคือเขาแค่หงุดหงิดจากที่อื่นมาเขาแค่แบบหงุดหงิดจากงานหรือเขาอาจจะเป็นเมนคือโอเคอ๋อเป็นเมนโอ้อ๋อเข้าใจอ๋อไอ้เหี้ยกูนึกกูก็ตกใจนึกว่าโกรธกูนึกว่าเกลียดอะไรกูกูนึกว่ากูทำอะไรผิดเป็นเมนเฉยๆนี่เองทีนี้ผมก็จะ ทำให้ผมแบบสบายใจมากขึ้นทำให้ผมแบบ calm down มากขึ้นทำให้ผมไม่หัวร้อนนึกภาพใช่ไหมนึกภาพออกใช่ไหม ถ้าสมมติผมแบบไม่ label ใช่ไหมผมแบบว่าเขาหัวร้อนใส่ผมมาผมแบบไอ้เหี้ยแม่งเป็นควยอะไรวะไอ้สัตว์เย็ดแม่งกูส้นตีนเหรอเย็ดแม่โอเคได้เย็ดแม่งกูไม่เล่นด้วยก็ได้ไอ้สัตว์ทีหลังมึงอย่ามาเล่นกับกูนะไอ้เหี้ยทีนี้ถ้าผมไม่ label เขาผมไม่ประมวลผลว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขามันทำให้ผมแบบกลายเป็นว่าผมหัวร้อนผมเก็บกด ต่างๆนานานึกภาพออกใช่ไหม ฉะนั้นการ labeling เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีคือ label เนี่ยคือถ้าแปลตรงเป็นไทยอีกแบบหนึ่งก็คือการที่เราตราหน้าเขานะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามตราหน้าว่าเขาเป็นคนเกลียดความร้อนตราหน้าว่าเขาเป็นคน ไม่กล้าเข้าสังคมตราหน้าว่าเขาเป็นคนขี้อายตราหน้าว่าเขาเป็นคนเก่งตราหน้าว่าเขาเป็นอะไรก็ตามมันคือการตราหน้าคือแน่นอนว่ามันอาจจะฟังดูแย่อาจจะฟังดูไม่ค่อยดีนะครับการที่เราไป ตราหน้าคนอื่นแต่ว่ามันเป็นเพื่อตัวเราเองเพื่อเขาด้วยนะครับเพราะว่าพอเรา ถ้าผมตราหน้าเขาว่าเขาเป็นเมน ผมก็จะไม่โกรธเขาและผมก็จะเข้าใจเขาทำให้เราไม่ต้องมาทะเลาะกันนึกภาพออกใช่ไหม ขอบอกนิดนึง คุณว่าผมพูดคำว่า นึกภาพออกใช่ไหม get ใช่ปะแล้วก็นั่นนี่นู่นบ่อยไหม เพราะว่าเพื่อนผมแม่งบ่นว่ากูพูดบ่อยมาก ซึ่งก็ยอมรับว่ามันก็พูดบ่อยจริงนะครับ เพื่อนผมที่มันตัดต่อคลิปให้ผมแล้วแม่งแบบ ไอ้เหี้ย คือกูคำว่านั่นนี่นู่นอ่ะมันเหมือนคำว่า blah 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 หรือคำว่า etc กูรู้สึกว่าแบบ มันก็คงไม่มีปัญหาอะไรมาก มันอาจจะมีปัญหามากเพราะว่ากูพูดเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ กูก็พยายามจะฝึกแล้วแหละ คือถ้าคุณเห็นแบบผมกระตุกกระตุกตะกักหรือว่ากระอักกระอ่วนนิดหน่อยก็คือผมกำลังคิดอยู่ในหัวนั่นแหละว่ากูเพิ่งพูดคำว่านั่นนี่นู่นไปได้อีกแล้วนี่หว่าไอ้สัตว์ไอ้กูพูดนั่นนี่นู่นทำไมวะเนี่ย นั่นแหละช่างมันครับผม <laughs> เรามาต่อกันนะครับ ก็เนี่ยการ label ก็คือประมาณนี้ ผลดีก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ แล้วไอ้ mirroring เนี่ยมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน mirroring ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับการพูดก็ได้ อย่างเช่น สมมติว่าคุณกำลังคุยกับใครอยู่ สมมติว่าคุณสัมภาษณ์งานนะครับ แล้วคนสัมภาษณ์คุณเนี่ยเขากอดอกแล้วเขาก็พูดคุยแบบโอ้นี่นะเราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ สมมติว่าคุณกำลังนั่งอยู่ใช่ป่ะคุณนั่งธรรมดาปุ๊บพอคุณเห็นเขากอดอกเนี่ย คุณก็เริ่มแบบฟังฟังอยู่ คุณมองตาเขานะครับ eye contact จากนั้นคุณก็เริ่มแบบ อืมอ๋อครับกอดอก กอดอกตาม mirroring คือการที่แบบคุณสามารถ copy body language เขาได้นะครับ มันคือการ mirroring เหมือนกันหรือสมมติว่าคุณกำลังนั่งธรรมดาอยู่แล้วเขานั่งแบบไขว่ห้างขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องแบบ ไม่ต้องทำตามทุกอย่างแบบทุกสถานการณ์แบบทุกท่าแบบเป๊ะแบบโอ้เป็นโจโจ้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องคือคุณไม่ใช่ stand เขานะครับ <laughs> คือสมมติเขานั่งไขว่ห้างอยู่ใช่ป่ะคุณก็แบบอ๋อเห็นแล้วนั่งไขว่ห้าง คุณก็ฟังฟังอืมอืมคุณก็เริ่มไขว่ห้างตามทำให้มัน smooth พยายามฝึกให้มัน smooth นะครับ ไม่ใช่แบบว่าเขาเปลี่ยนอิริยาบถคุณก็ทำตามทันที คุณก็ต้องแบบ สมมติว่าเขาถือปากกาอยู่อย่างนี้เขาทำนั่นนี่นู่นก็หยิบปากกามาแล้วคุณก็ถือตามเงี้ย ไม่ใช่ไอ้สัตว์เกินนะครับ เอาให้มันพอดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็ง่ายๆ คนส่วนใหญ่จะชอบกอดอก เพราะมันค่อนข้างสบายกับไขว่ห้าง คุณก็กอดอกตามไขว่ห้างตาม ส่วนเขาเอาขาขวาทับขาซ้าย คุณก็เอาขาขวาทับขาซ้ายตามเลยนะครับ มันจะเป็นการ mirroring ที่ทำให้เขารู้สึกแบบว่านี่แหละทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นมิตรมากขึ้น เป็นพวกเดียวกันมากขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็พูดเรื่องของการสนทนาอีกแล้วกัน สมมุติว่าคุณคุยกับใครสักคนอยู่นะครับ แล้ว สมมติคุณถามว่าอ้าวสงกรานต์ไปเที่ยวไหนมา เขาบอกว่า โอ้ย ไม่ได้ไปไหนเลย นอนอยู่บ้านทั้งวันเลย เบื่อ คุณก็ mirror กลับไปว่าโอ้นอนอยู่บ้านทั้งวันเลยเหรอครับเขาบอกอืมใช่เนี่ยนอนอยู่บ้านทั้งวันเลยเพราะว่ามันอย่างงู้นอย่างนี้เพราะว่าแบบตอนทำงานเนี่ยมันเหนื่อยนะ มันจะทำให้เขาพูดได้เยอะขึ้น มันเป็นการ encourage ให้เขาพูดนะครับ เป็น skill social skill นะครับ ประมาณนี้ ผมไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับ การ mirroring แล้วก็ labeling ผมว่ามันเป็นคำที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ชีวิตประจำวัน แล้วก็เป็นเทคนิคที่น่าสนใจด้วยสำหรับใครที่อยากสนทนาเก่งขึ้น เป็นนัก negotiation หรืออะไรก็ตาม mirroring และ labeling ดีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย